ถ้าจะพูดถึง fight ที่เดือดแล้วก็มันเร้าใจของโจโจ้ในภาค สาม แล้วล่ะก็ fight ระหว่างโปลนาเรฟ อิกกี้ อับดุล ต่อสู้กับวานิลาไอซ์จะต้องอยู่ในใจของใครต่อใครหลายๆคนอย่างแน่นอนสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมชอบ fight นี้มากที่สุดในภาค สาม แล้วล่ะ และในคลิปนี้เราก็จะมารู้จักสมุนเอกของดีโออย่างวานิลาไอซ์กันให้มากขึ้นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะอ้อแน่นอนว่า spoil หนักๆเลยนะครับใครยังไม่ได้ดูก็หลีกเลี่ยงก่อนโอเคเราก็มาเริ่มเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเฮ้ยมือถือผมเป็นไรวะเนี่ยเดี๋ยวสแกนไวรัสแป๊บหนึ่งนะนี่นะเปิดแอปมาก็กดสแกนเลยนี่ต้องมีใครแอบเอามือถือผมไปเปิดเว็บมั่วๆจนติดไวรัสแน่เลยเนี่ยแล้วดูไวรัสสองตัวตัวล่างนี่มาเป็นภาษาอาหรับเลยนะขอค่าแป๊บนะครับนี่แป๊บเดียวเรียบร้อยต้องขอขอบคุณแอป iSecurity ที่ทำให้มือถือและหัวใจของผมได้รับการเยียวยาเลยล่ะอ่ามือถือกลับมาเป็นปกติแล้วแล้วใครยังไม่หนำใจเนี่ยทางแอป iSecurity ก็มีของดีอีกอย่างเช่นเพิ่มความเร็วมือถือสำหรับคนที่มือถือ slow life ช้าเป็นเต่าโหลดไม่ไปไถหน่วงสไลด์กระตุกแอปนี้ก็ขั้นสุดเพราะมันจะไล่ตบแอปที่เราไม่ได้ใช้เป็นชุดๆให้มือถือเรากลับมาเร็วราวกับเปิดเครื่องใหม่กันแบบสุดๆไปเลยหรือยังไม่พอยังมีฟังก์ชันที่ใช้ปิดการแจ้งเตือนหรือ notification ได้อีกด้วยนี่ก็เหมาะสำหรับคนที่รำคาญทั้งข้อความเตือนโปรแกรมแชทเตือนแอปพลิเคชันอื่นเตือนหรือจะอะไรก็ตามที่จะต้องทำให้คุณเบือนหน้านี้เพราะคุณกำลังสุขีและต้องการความสงบกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี่ก็จัดให้ได้เรียกว่าปิดการแจ้งเตือนได้เรียบวุฒเลยล่ะเอ้าพูดมาขนาดนี้จะโหลดแอปนี้มาใช้ยังไงดีล่ะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเพียงแค่คุณเข้า Play Store แล้ว search คำว่า iSecurity เพียงแค่นี้แอปดีๆก็จะโผล่ออกมาให้คุณได้โหลดฟรีๆกันอ้ออย่าลืมให้ ห้า ดาวกับแอปเขาด้วยล่ะถ้าท่านกำลังมองหาแอปพลิเคชันที่จะมาป้องกันมือถือจากไวรัสป้องกันบัญชีต่างๆในมือถือไม่ให้โดนแฮ็กและป้องกันความเป็นส่วนตัวได้อีกด้วยก็แนะนำให้ลองโหลดตัวนี้มาใช้เลยนะฮะอย่างของผมนี่ก็โหลดไว้ติดเครื่องเรียบร้อยแล้วเอาละฮะกลับมาที่เรื่องของพี่น้ำแข็งกันต่อโดยวานิลาไอซ์เนี่ยแกก็เป็นสมุนเอกของดีโอนะฮะเรียกว่าทาสผู้ซื่อสัตย์เลยดีกว่าคือยอมตัดหัวให้ดีโอได้จนดีโอต้องชุบชีวิตให้เจ้าตัวก็มีสีผมเป็นสีน้ำตาลในเวอร์ชันอนิเมะแล้วถ้าเกิดเป็น digital color ก็เป็นสีน้ำเงินอ่อนเสื้อผ้าก็จะเป็นโทนสีม่วงแล้วก็มีเครื่องประดับเป็นรูปหัวใจซึ่งก็ match กับดีโอเลยหลายๆเว็บไซต์ของญี่ปุ่นเวลาเขียนแนะนำวานิลาไอซ์เนี่ยต้องเขียนแบบย้ำเลยว่าถึงจะดูคล้ายผู้หญิงอะแต่วานิลาไอซ์คือผู้ชายเต็มตัวนะครับคืออาจจะด้วยเสื้อผ้าทรงผมของแกทำให้คอสเพลย์ของตัวละครตัวเนี้ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิงแต่งนะฮะก็เลยพานทำให้มีคนเข้าใจผิดว่าวานิลาไอซ์เป็นผู้หญิงอยู่เหมือนกันและในส่วนของชื่อของวานิลาไอซ์เนี่ยก็มีที่มามาจากแรปเปอร์ชาวอเมริกันที่ชื่อโรเบิร์ตแมทธิวแวนวิงเคลหรือฉายาของแกก็คือวานิลาไอซ์นั่นแหละ
Left and I'm heading to the next block. The block was dead, yo, so I continued to A one A.
แล้วพอเป็นชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น Cool Ice แทนนะฮะเพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์มาในส่วนของสแตนกันบ้างสแตนของไอซ์ก็มีชื่อว่าครีมซึ่งก็อ้างอิงมาจากวงครีมซึ่งเป็นวงร็อกของอังกฤษในสมัยก่อน
I've been
ดีไซน์ของสแตนก็จะออกแนวคล้ายๆยมทูตแห่งความตายผสมผสานเข้ากับเพชฌฆาตนักโทษประหารของฝรั่งเศสในยุคกลางและครีมเนี่ยก็เป็นสแตนหนึ่งในสองตัวของภาคสามที่ไม่ได้อ้างอิงมาจากไพ่ทาโร่หรือเทพเจ้าอียิปต์อะไรทั้งนั้นอาจารย์อารากิแกแต่งสดให้ใหม่เลยนะฮะสงสัยแกกลัวไม่ได้ฆ่าหมานะ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นความสามารถของครีมต้องบอกเลยว่าร้ายกาจมากคือตัวมันสามารถกลืนกินทุกสิ่งอย่างให้ไปอยู่อีกมิติหนึ่งได้โดยอีกมิติหนึ่งนั้นน่ะภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่าอังโคคุคูคังที่แปลว่ามิติหรือพื้นที่ว่างแห่งความมืดไม่ว่าอะไรที่ผ่านเข้าไปในปากของมันจะถูกลบหายไปจากโลกใบนี้ทันทีมีแค่ตัววานิลาไอซ์ร่างต้นคนเดียวเท่านั้นที่เข้าไปได้และครีมก็สามารถพาตัวมันเองไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งได้ด้วยการกินตัวเองเข้าไปแบบเนี้ย แล้วก็จะกลายสภาพตัวเองกลายเป็นคล้ายๆลูกบอลที่เคลื่อนที่ไปมาถ้าสัมผัสกับสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะหายไปจากโลกนี้ทันทีไอ้การกินตัวเองเข้าไปแบบนี้นะฮะน่าจะอ้างอิงมาจากอุโรโบลอสงูกินหางตัวเองซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณจึงเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกดัดแปลงให้เข้ากับวัฒนธรรมของประเทศอื่นๆอีกมากมายจึงทำให้ค่อนข้างมีหลายความหมายนะแต่ถ้าจะเอาที่ตรงกับครีมมากที่สุดแล้วเนี่ยก็คงจะหมายถึงสัญลักษณ์แห่งความเป็นอนันต์ไม่มีที่สิ้นสุดรวมถึงความเป็นนิรันดร์อีกด้วยถ้าใครได้ดูได้อ่านก็จะรู้เลยว่าไอ้ครีมเนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวนะคือพอมันไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งแล้วก็แทบจะเป็นอมตะแล้วนะฮะไม่มีกลิ่นไม่มีใครมองเห็นคือต่อให้รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะก็ไม่สามารถโจมตีมันได้อยู่ดีเรียกว่าวานิลาไอซ์ครีมเนี่ยแกร่งในระดับ tier boss เลยนะฮะข้อเสียของมันก็คงจะมีถ้าไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งแล้วเนี่ยจะมองไม่เห็นอีกฝั่งนะทำให้ต้องคอยโผล่หัวออกมาดูแบบเนี้ยและเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดแล้วล่ะคือถึงผมจะพูดว่ามันไร้เทียมทานนะแต่การที่จะสู้กับมันซึ่งซึ่งหน้าก็ใช่ว่าจะไม่มีทางชนะนะฮะอย่างตอนที่มันหมุนเป็นวงกลมเพื่อจะฆ่าโปนาเลฟเนี่ยถ้าตอนนั้นโปนาเลฟไม่ได้ขาเจ็บอยู่อาจจะกระโดดออกไปจากวงล้อมแล้วรอตอนไอซ์มันโผล่หัวมาแล้วก็แทงมันได้ทันทีนะเพราะงั้นความน่ากลัวของครีมเนี่ยคือการที่มันโจมตีแบบกระทันหันไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัวนั่นแหละแบบที่อับดุลโดนไปอะรวมถึงจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้ถ้าเกิดไม่เกินกิน space หรือพื้นที่เข้าไปอีกทั้งตัววานิลาไอซ์เองเนี่ยก็โดน nerf จากการที่มันเป็นผีดิบอีกด้วยทำให้โดนแสงไม่ได้อืมแต่ก็เรียกว่าโดน buff ได้เหมือนกันนะเพราะแม่งฆ่าไม่ตายเลยแต่ตรงนี้นะฮะมีจุดที่น่าสนใจนิดนึงก็คือถ้าอิงตามมังงะหรืออนิเมะเนี่ยตัววานิลาไอซ์จะไม่รู้นะว่าตัวเองอ่ะมันกลายเป็นผีดิบแบบดีโอไปแล้วแต่ในเกมโจโจคิเมียวนะโบเคน All Star Battle ดันมี moveset ที่เป็นการดูดเลือดของศัตรูด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ และที่กล่าวมาทั้งหมดตะกี้ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นของวานิลาไอศครีมที่ใครหลายๆคนที่ตามโจโจ้มาแบบเข้มข้นก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะฮะทีนี้ผมจะขอพูดถึงตัวละครเนี้ยในแง่อื่นๆกันบ้างดีกว่าโดยผมจะขอเน้นไปที่ความเห็นของชาวญี่ปุ่นประเทศต้นกำเนิดโจโจ้แล้วกันนะครับวานิลาไอซ์เนี่ยเป็นตัวร้ายที่ค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างสูงจากชาวญี่ปุ่นคือถ้าเกิดมีการโหวตตัวละครโจโจ้ที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยพี่วานิลาเนี่ยก็มักจะติดต้นๆเกือบตลอดนะอย่างเช่นโพลเนี่ยก็เป็นการจัดอันดับของชาวเน็ตญี่ปุ่นเมื่อราวๆปี สอ องพันสิบหก ว่าชอบตัวละครไหนที่สุดในเรื่องโจโจ้ก็มีผลโหวตราวๆ สี่หมื่น กว่าคะแนนเลยนะผลปรากฏว่าพี่น้ำแข็งของเรานี่แหละติดเป็นลำดับที่หนึ่งเลยพร้อมกับคะแนนโหวตไป ห้าพันเจ็ดสิบ คะแนนตีเป็น สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดด้วยเหตุผลราวๆว่าวานิลาไอซ์เนี่ยมันแกร่งโหดดิบเถื่อนจริงๆบ้างก็ว่าที่วานิลามันทำหน้าโกรธแบบนั้นน่ะเพราะว่ามันอิจฉาพุชชี่ที่เป็นเพื่อนรักของดิโอเออผมไม่มีหลักฐานอะไรหรอกนะแต่ผมคิดว่าวานิลาไอซ์เนี่ยมันต้องเกลียดพุชชี่แน่นอนเอทั้งสองคนจะรู้จักกันหรือเปล่านะบ้างก็ว่าครีมฟันมึงแย่มากเลยนะมึงแปรงฟันบ้างเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวความเห็นพวกนี้มันอะไรวะเนี่ยและอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คนชื่นชอบพี่น้ำแข็งก็คือคนพากย์เสียงของแกโดยในภาคสามเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยก็ได้คุณฮายามิโชมาพากย์เสียงให้
私が死ぬにはまだ時間がかかる。ジョースターどもさんにんをこれからやる。必ず仕留めてくれよ。
ซึ่งก็เป็นนักพากย์รุ่นเก่ามากผลงานดังๆที่แกเคยพากย์ก็อย่างเช่นไอเซนโซซุเกะจากเรื่อง Bleach
君は霊圧をなくしたんじゃない。霊圧を捨てたのだ。
หรือโทคิโอมิโทซากะจากเรื่องเฟสซีโร่
王の中の王に荒らせられては、突きつけられた問答に背を向けるわけにもいかんだろうからな。
เสียงของเฮียฮายามินี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเสียงที่นุ่มลึกหล่อเท่มากๆเวลามีการโหวตว่านักพากย์เสียงคนไหนเสียงเท่และหล่อที่สุดเนี่ยเฮียฮายามิก็จะอยู่อันดับต้นๆเสมอตลอดบางคนก็เรียกเฮียแกว่าพระเจ้าด้วยซ้ำอย่างคลิปนี้ฮายามิซังก็เคยไปออกรายการชื่อดังอย่างชาเบคุริศูนย์ศูนย์เจ็ดมานักแสดงสาวคนนี้คือคุณไซยากะคันดะแค่ได้ยินเสียงของคุณฮายามิโชเนี่ยก็เสียอาการทันที
教えてください。よろしくお願いします。
いえ、もう教えることなんか一つもないと思う。
どんな生徒さんでしたか、神田さんは。
あのね。
คือจริงๆวานิลาไอซ์ก็เคยผ่านการพากย์เสียงมาจากนักพากย์หลายคนแต่ฮายามิโชนี่แหละที่ดูจะ buff ให้พี่วานิลาไอซ์กลายเป็นตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบและสนใจมากยิ่งขึ้นหรือบางคนก็ชอบในตัวสแตนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอย่างคนนี้ก็บอกว่าเออถ้าเกิดถามผมว่าอยากได้สแตนตัวไหนในเรื่องโจโจ้มากที่สุดแล้วก็ก็คงจะเป็นครีมละมั้งครับเวลาไปเจอที่ที่คนเยอะๆเนี่ยก็ไม่ต้องฝ่าเข้าไปในฝูงคนเราก็ใช้สแตนฝ่าเข้าไปเลยเฮ้ยเฮ้ยคนรอบๆก็ตายหอหีบไม้เอกสระอากันหมดสิวะหรือบางคนก็บอกว่าอยากลองดูว่าถ้าเกิดครีมกับ The Hand สแตนของโอคุยาสึตัวละครจากภาคสี่สู้กันจะเป็นยังไงก็น่าคิดนะฮะว่าจังหวะที่ครีมอยู่อีกมิติหนึ่งแล้ว The Hand ใช้มือฟาดเข้าไปจะได้ผลไหมท่านที่ชมอยู่ก็ลองคิดแล้วคอมเมนต์ดูได้นะครับเออไหนๆก็พูดถึง The Hand แล้วคือในการ์ตูนเรื่องโจโจ้เนี่ยเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือการที่มีตัวอักษรที่เป็นการเลียนเสียงธรรมชาติลอยไปลอยมาเต็มการ์ตูนถ้าเอาที่ทุกคนเคยเห็นแน่นอนก็คงจะเป็นในตัวเนี้ยที่มันจะอ่านว่าโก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  ซึ่งไอ้คำเนี้ยที่เขาแปลไทยก็จะเป็นคำว่าคลืนประมาณเนี้ยนะแต่ในส่วนของครีมและเดอะแฮนด์เนี่ยเวลาที่โจมตีศัตรูด้วยการลบสิ่งต่างๆให้หายออกไปจากโลกนี้เขาจะใช้คำเลียนเสียงว่ากะออง
ガオン。
ถ้าอ่านเร็วๆก็จะเป็นก้องก้องก้องประมาณเนี้ยนะ ในส่วนของแปลไทยเขาจะใช้คำว่ากึ่งก็เป็นเสียงที่แบบอารมณ์แบบโดนกระแทกจนหายไปอีกมิติหนึ่งนั่นแหละและณตอนนี้ทั้งซีรีส์โจโจ้ก็มีแค่สองตัวนี้นี่แหละที่มีเสียงเลียนธรรมชาติเป็นเสียงนี้ทีนี้เราลองมาดูความเห็นของชาวเน็ตแดนประดิบกันว่าเขาคิดยังไงกับ fight ของวานิลาไอซ์และแก๊งโปนาเลฟกันบ้างคือตอนนี้เสพติดวานิลาไอซ์ที่พากย์โดยคุณฮายามิโชมากๆเลยอะครีมนี่แหละที่เป็นเหมือนตัวแทนของคำว่าสแตนที่แข็งแกร่งความจงรักภักดีของวานิลาไอซ์เนี่ยมันโคตรสุดยอดเลยนะทั้งความมุ่งมั่นและความเครียดแค้นของมันนี่ดีจริงๆ เออผมคิดว่าตอนนี้คงไม่มีสแตนตัวไหนที่จะแข็งแกร่งกว่าวานิลาไอศครีมได้หรอก เอาชนะไอสัตว์ประหลาดแบบนั้นได้นี่สุดยอดเลยนะโปนาเลฟ ฉากที่วานิลาไอซ์เตะอิกกี้เนี่ยมันแย่มากนะผมกลับไปดูอีกครั้งไม่ได้เลย แต่การต่อสู้เนี่ยมันมีฉากเจ๋งๆเยอะมากเลยโดยเฉพาะตอนที่อิกกี้กลายเป็นวิญญาณสีทองลอยไปนี่โคตรเท่ ตอนตายของอับดุลกับคาเคียวอินน่ะพอกั้นน้ำตาได้นะ แต่พอเป็นอิกกี้ตายนี่ร้องไห้ออกมาเลยครับ ฉากที่วานิลาเตะอิกกี้เนี่ยทนดูไม่ได้เลยเจ็บปวดมาก หมานักสู้ตัวหนึ่งที่เอาชีวิตตัวเองแลกเพื่อช่วยชีวิตของมนุษย์เอาไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ผมยังประทับใจจนถึงตอนนี้อยู่เลยอ่ะจะสังเกตได้ว่านอกจากคุยถึงความโหดของวานิลาไอซ์แล้วเนี่ย fight นี้ค่อนข้างทำร้ายจิตใจคนรักหมามากนะฮะในอนิเมะกับมังงะนี่อิกกี้โดนเตะว่าแย่แล้วนะแต่เวอร์ชั่น โอ วี เอ นี่เข้าขั้นปวดตับเลยเพราะอิกกี้โดนมิติมืดของวานิลาซัดเข้าไปตัวขาดครึ่งแถมยังโดนเตะซ้ำอีกคือเหมือนดูแค้นกับอิกกี้ยังไงก็ไม่รู้และด้วยการที่วานิลาไอซ์เป็นรองบอสแต่ฆ่าพวกตัวเอกได้ถึงสองตัวนี่เยอะกว่าดีโออีกนะจึงทำให้ใครหลายๆคนทั้งชอบแล้วก็เศร้ากับ fight นี้มากรวมถึงยกให้ไอ้น้ำแข็งนี่แหละเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่โหดที่สุดตัวหนึ่งในซีรีส์โจโจ้เลยล่ะนี่ยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าถ้าสลับเป็นแก๊งโจทาโร่โจเซฟคาเคียวอินที่เล่นเกมอยู่มาสู้แทนจะรอดไหมเอาละฮะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบสวัสดีครับ